โอเคนะครับ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่อง TaraKuma อีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ ที่เท่าไหร่วะ <coughs> วันที่หกนะวันนี้ พรุ่งนี้ก็วันที่เจ็ดละ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอะไรวันนี้ดีกว่า วันนี้อัปเดตเยอะเลยนะ เออ วันที่หกเนี่ยอัปเดตเยอะเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพก่อน เออ เดี๋ยวเรามาดูที่ภาพกันก่อนแล้วกัน หมุนนานจังวะ เป็นแล้วเนี่ย เน็ตก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เมื่อกี้ก็นั่ง นั่งเรียนอะ นั่งปั้นจนเสร็จแล้ว ก็เลยมาทำคลิปเฉยๆเนี่ย มันเป็นอะไรไม่ละ ชิป อีกสองวันก็วันลอยกระทงแล้วนะ เดี๋ยว เซิร์ฟใหม่มาก็วันลอยกระทงพอดี แต่ก็ลงคลิปเหมือนเดิมแหละ ก็เห็นผมลงคลิปเหมือนเดิมแหละ เรามา ตอนนี้ผมก็อยู่ที่รูป ราชาใต้ดินนี่แหละนะ เออ เดี๋ยวก่อน นี่ มาลงราชาใต้ดินก่อน เพราะอันเนี้ย มันเกลือ มา เรามาปลดอันนี้กันต่อดีกว่า ไปเลย โอเค สามรูป ไป ขอไม่ซ้ำ พอ ซ้ำว่ะ อีกรูปมั้ง รูปสุดท้ายมา กด กดสุดท้าย ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ เออ ไม่เป็นไร ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาหรอก ชึบ ตอนนี้พลังเราก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามร้อย แปดสิบหกนะ ส่วนเลเวลก็เลเวลที่ สี่สิบสี่ นะ วันนี้จบที่นี้ ตรงนี้เลยนะ และอันดับ เราก็อยู่ที่อันดับห้าของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะทุกคน เออ บอกแล้ว ซีรีส์นี้เอาสุด เนี่ย เน็ตไปแล้ววะ เอ๊ะ นี่ไหม มาละ เนี่ย คนนี้ตึงจัดเลยนะ เออ ที่หนึ่ง คนนี้นะ ผมก็เห็นเขาลงคลิปอยู่นี่ เออ เห็นเขาลงคลิปอยู่ ผ่านด่านก็ที่ห้าเหมือนกันนะ เออ ห้าเหมือนกันเลย นี่ ห้าเหมือนกันเลย ฮีโร่สุดแกร่งอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบหก มาดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะ ผมก็อ่านไม่ออก เฮ้ย เป็นด้วงว่ะ เออ เป็นด้วงนี่เอง คนนี้เล่นแฟลชเหรอ เนี่ย กิวก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะ บิ๊กดิกเนี่ย เออ มาเดี๋ยวเรามาดูที่เฮาส์กันดีกว่านะ ต่อมาไปดูที่เฮาส์กันเลย ไป ไปดูในบ้านกัน ตอนนี้ เลเวลตรงนี้ผมก็อยู่ที่เลเวลที่สิบสองแล้วนะ เออ ก็เร็วอยู่นะ เร็วนะ หกก็สิบสองละ ส่วนฟิกเกอร์ก็ปลดมาที่ชั้นที่สี่นะ ก็ไล่อัพเรื่อยๆเนี่ย ไล่อัพนะ ไล่อัพทุกอันเลย เนี่ย เห็นไหม พลังก็เลยขึ้นมาเยอะ จัดๆเลย เรามาดูทีมกันดีกว่านะ ทีมเรา มา เนี่ย ตอนนี้ทีมเราก็ประมาณนี้นะ อัปเดต ส่วนแฟดก็ปลด part เรียบร้อยแล้วนะ part สิบที่หนึ่งนะ นี่ ปลด part เรียบร้อย เออ โคตรภูมิใจอ่ะ นี่นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูของใส่นะ เนี่ย เป็นความเร็วสองชิ้นนะ เลือด เลือดความเร็วกับโจมตีความเร็วนะ อันนี้ก็เป็นเลือดโจมตี นี่ โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์มั้ง ส่วนด้วงของที่ผมใส่ก็เป็นเลือดป้องกัน โจมตีแล้วก็อะไรไม่รู้ เลือดโจมตีแล้วก็เลือดเลือดนะ เออ นี่ ก็ส่วนกาโร่ผมก็ใส่ของประมาณนี้นะ เพราะมันไม่มีของให้ใส่ ใส่นี้ดีกว่า อยากใส่ ให้มันเน้นเลือดหน่อยนึง โอเค เอาให้สามสิบพอดีเป๊ะ นี่ นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวอัดไปเลยแล้วกัน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูใน Hero X ปีศาจเรากันดีกว่านะ ส่วนอันเนี้ยผมไม่ค่อยได้เล่น ขี้เกียจ เออ ตอบคำเดียวเลย ขี้เกียจ นี่ คนนี้ไหวไหม มา เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะไหวหรือเปล่า ไป มาดูเลย แล้วแฟดผมได้เปิดก่อนไง และโจมตีไปห้าเป้าหมาย ไม่เข้า เออ โดนสวนมาด้วงต่อยไป ไม่ตาย โดนสะท้อนกลับมา แล้วแฟดเขาก็โจมตีไป เออ แพ้นั่นแหละ เออ แพ้ หรือเปล่า เฮ้ย หลบหลีก ขอให้หลบหลีกได้หรือเปล่า เฮ้ย หลบหลีกว่ะ มีหลบหลีกอยู่ ไม่ตายว่ะ แล้วแฟดผมได้เปิด ไม่แตก ช่างเถอะ แพ้ เออ อะ เน้นสายดันพลังอย่างเดียวนะ แต่เซิร์ฟหน้าลงแน่นอน เอาอะตอมิกบวกด้วง นะ นี่นี่คนนี้ท็อปเซิร์ฟเหมือนกัน ไป หมุนอีกอะรอบสุดท้ายขอแบบดีๆตึงๆได้ไหมขอแบบชนะแบบได้แอคหน่อยนึง มาแล้วแฟดเขาได้เปิดก่อนความเร็วน่าจะสองร้อยดูทรงละ ไปแสนห้า การลุกไล่โจมตีไป แล้วแฟดเราก็โจมตีคือแสนสองแสนสองแรงจัด เฮ้ย แล้วด้วงเขาก็ต่อยด้วงเราไป damage สี่หมื่น โอเคชนะ ตึง เปี้ยเปี้ยเลย เนี่ยตอนนี้เราก็ top เกือบ ทุกอย่างแล้วนะ บอกเลยว่าเกือบทุกอย่างคนนี้น่าจะสู้ไม่ไหว คนนี้เติมแน่นอนดูทรง คนไทยซะด้วยเติมเยอะจัด เดี๋ยวเราลองไปตีกับที่หนึ่งกันดูดีกว่านะที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็เป็นที่ห้าของเซิร์ฟแล้วมาลองตีที่หนึ่งกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ใช่ตัวอะไรที่เท่หน่อยแล้วกัน นี่ นี่นะ เปลี่ยนเป็นแทง top ละกัน มาเรามาลองตีที่หนึ่งกันดีกว่านะ มา อันดับที่ห้าของเซิร์ฟตอนนี้เราก็แบบ ใครหาเจอก็ง่ายนะ เฮ้ยคนนี้ที่ ตัวตึงเลยนะแต่เราสู้ ไม่ไหวหรอก ผมอยากได้ทีมแบบนี้นะแต่ขอแบบเปลี่ยนตัวนี้เป็นกาโร่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เป็นด้วงเออเอาด้วงไปข้างหน้าเออที่แบบนี้คือสวยจัดเลยนะแต่ผมไม่มีไง ตอนนี้ผมขึ้นมา top เซิร์ฟแล้ว ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะ มา คนนี้โอ้คนนี้มันซ่อนตัว สู้คนนี้ดีกว่า ไหวปะวะ ไม่ไหวก็ต้องไหวละมา ที่ห้าของเซิร์ฟเวอร์ลองตีที่สองเซิร์ฟเวอร์มาดูดิ แล้วแฟดเขาได้เปิดก่อนเปิดไปเป็น damage เท่าไหร่มาดูกัน เขาเปิดก่อนห้าแสน หกแสนเลยวะ ตึงยังวะ โอ้ย แล้วแฟด สามหมื่น เอ้ย ฮะ อ้าวชนะเฉยเลย อืมชนะเฉยอ่ะ ตึงเปี้ยชนะที่สองแบบงงๆ ก็ ก็ตึงเลยนะเออก็ตึงเลยวันนี้ ประสบความสำเร็จแล้วนะตอนนี้เราก็ โคตรตึงเลย มีดำหก ห้าใบ เดี๋ยวนี้เรามาเปิดดำเอ้ยเรามาเปิดแดงกันดีกว่า แดงอยู่ไหนวะนี่นี่นี่ ไม่สนละ มามาเปิดกันดีกว่านะ เปิดนี่ก่อน ไปเลยสองโล ได้มาสองอันเลยว่ะ ไป โลต่อไปขอแบบดีๆเอามา ไม่ออกไม่เป็นไร อัพ ตอนนี้ก็สี่สิบก่อนนะ เอาให้มันสี่สิบก่อน แล้วก็ อัดเลือดเลย อยากให้มันถึกๆหน่อยนึง อืม ไปเลย อัพให้หมด มันจะได้เลือด มันจะได้ถึกๆหน่อยนึง อันนี้ก็หมด หมด หมด อันนี้ ใส่นี้แล้วกัน ให้พลังมันขึ้นเยอะๆ คลิปนี้ก็ดันพลังล้วนๆเลยนะ เออ แฟดก็ปลดพาร์ท พลังก็เลยเด้งมา ขึ้นเป็นเลขตัวเดียวละ มา มาเปิดกันดีกว่า แล้วก็เริ่มด้วยเหลือง ไปเลย เริ่มด้วยเหลือง สคริปต์ไปเลย หนึ่งร้อยใบนะ ตอนนี้เหลืองเรารวมทั้งหมดเนี่ย เราเปิดมาประมาณร้อย ร้อยหกใบแล้ว ซึ่งทองไม่มี แต่ผมไม่ได้วางละ ในเนี้ย เนี่ย มันไม่ได้มี แต่ถ้ามัน มันมีโจซีป่ะวะ โจซี โจซี เหมือนว่าจะไม่มีนะ เออ เรามาหวังกันในตู้นี้ดีกว่า ขอเป็นตัวสายพลัง ขอเป็นทัศหรือโจซีก็ได้นะ สักตัวหนึ่ง นี่ ทัศโจซีหรือไม่ก็จักรพรรดิเหล็ก ไป สิบใบนี้จะออกหรือเปล่า ไปดูกันเลย โอเคไม่ออก เรียบร้อย เกลือตามสภาพนะ เออ เปิดให้หมดก่อน เอ๊ะ เรียบร้อย งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไปละ